ใครจะมองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้แต่ฉันก็คงไม่มั่นใจรู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญเป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ Yeah. ใครจะมองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้แต่ฉันก็คงไม่มั่นใจรู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญเป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไปคอยฉันได้เก็บไว้คนเดียวฉันคงได้แต่ภาวนาว่าแค่เพียงแค่เธอที่มีจะคอยมาใจของเธอไว้คอยความรักสดใสกลัวเธอจะหมดรักกันกลัวใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไปฉันคงต้องปวดใจคนเดียว
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอไว้และเธอที่แบบหน้าฉันเธอไม่จากคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอไว้ให้ลืมผู้สาวเป็นร้อยที่มันคอยมาเธอและเขาให้ความรักนี้ไม่มีสู่ใคร ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
มาแล้วกลับมาแล้วไปแป๊บเดียว
อีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากให้รักฉันบางสายตา
ผมเข้าบัตรแดนแป๊บ
มองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงไหลไป หมดจากฉัน
มาอีกแล้วเอ้าทำไมอ่ะ ฮะไม่คิดถึงกันเหรอ ผมเคลือบท่าไม่ติดเป็นเพราะอะไรไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ไม่ได้อยู่ในคิวเปล่า มันต้องอยู่ปาร์ตี้เดียวกันหรือไม่ก็อยู่ในคิวเดียวกันนะ
ให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
มันต้องอยู่ในปาร์ตี้หรือไม่ก็ต้องอยู่ในกิลด์เดียวกันนะครับถึงจะได้นะ
เขาว่าดีๆมักจะมาตอนเมาเกา
อะไรเล่นแร็กมาตั้งหลายปีแล้ว อ๋อต้องปั้มปาร์ตี้เหรอไอเราก็ไม่รู้โอ้เล่นแร็กมาตั้งกี่ปีแล้ว ลองเชิงผมใช่ไหมความจริงก็รู้แหละแต่ว่าแกล้งถามผมใช่ไหม
นับหนึ่งสองสาม มึงกับของหวาน กรึบปะปะ จะไม่โคตรได้ อยากไปทะเลต้องไปบางแสนถ้าอยากเป็นแฟนต้องมาหาเราถ้าเป็นหมอคลีคงต้องล่าซะแต่ถ้ามารักคงต้องล่า
เธอแม่งจะกระจี้จัดตัวเธองอนเชียวอยากจะบีดดักเอวเธอไล่กับปีศาจไม่ก็ติดคุกติดตารางทำอะไรก็ได้ที่อยู่ในครับเดี๋ยวค่อยเป็นคนดีตอนอยู่ในวัดเต้นอยู่ในควันจะเป็นไซนัสชนแม่งให้มันไม่ต้องก็ตาพัง
วางอาวุธแล้วก็ยกมือ
ยืนขึ้นเต้นในกับ
เสียงเพลงดังตื้อดื้อดื้อ
ไม่รู้จริงๆแหละปกติไม่ได้ใช้55อ๋อเหรอ
เอาให้สนานเอาเงินมาผ่านค่อยเอาของเธอกับเราเข้ามาประสานแมงโมบินเข้าฝั่งลุกขึ้นเต้นให้เขา นิดบอกหน่อยกระชับมิตรพลังโจดบ่อยถ้ามึงมีใจมึงโคตรลอยพากูไปอ้วกที่จะโคกหน่อยวางอาวุธแล้วก็ยกมือ
ยืนขึ้นเต้นในกับ
เสียงเพลงดังตื้อดื้อดื้อ
เข้ามาจุบจุบ
Keep playing. ไม่ได้ see this on it frame อันไหนมันเอากันหัวกู or that A the dead I said you can't เร็วไม่ถนัดถนัดแต่ติดแต่ละลีเลนเป็ด เป็นอาวุธหรือเปล่านี่ ไอ้ถึงคงไม่มีแต่ใจแล้วเธอใครจะโดนผมจูบหรือเปล่าไอ้ Got no we got home keep it real เจ้ากู keep it low ไม่ใช่เรื่องสามมันก็
กูเอามือวางไว้ที่บนเอวลอยเธอที่เบากูอยู่กับเพื่อนกูเป็นคนซ่าทั้งที่ก่อนหน้า กูบอกแฟนดูกูเลยดูแล้วก็ดื่มให้พอ แต่กูยัง
อะไรวะเนี่ย
อยากให้เธอไปคุยกับเขาไป อยากให้เธอไปเที่ยวกับเขาไป เธอมารักกับเธอกับเขาไป แต่แล้วตรงนี้ไม่มีแต่ไม่รู้ก็ไม่ใช่ทุกๆคน ให้ขอรักผมที เดี๋ยวความเหงาเขาคงจนผมนั้นตามมาแบบนี้
ไอ้ความคิดถึงจริง ที่มันไม่ถึงมันจะอยู่ตรงนี้ อาจจะบอกเธอไปมันก็ติดที่เขาคงไม่
แล้วยังทำยังไง
And I don't know what to do.
ก็ตอนที่เห็นกันแล้วทุกคนมันก็
เอายิงหมด
ก็ไม่รู้ I miss you baby คิดถึงเธอทุกเวลา
เวลา
อยากให้เธอไปคุยกับเขาไป อยากให้เธอไปเที่ยวกับเขาไป จะทำอะไรก็ทำกับเขาไป จะลาตรงนี้ไม่มีอะไรไม่รู้ แล้วก็เธอก็เป็นของเขาไป มาเธอฉันก็จะเลิกกับเขาไป รักที่ใจเขารักใจไม่รู้ ถ้าหากยังรักก็จะเข้ามาจะไปบอกมา
ถ้าหากวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลไม่เป็นเรื่องหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเป็นมองมาทางนี้ที่รัก if you have to say เพราะว่าเธอได้ทุกอย่างโอ้ถ้าหากวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอก่อนมองมาที่นี้ที่เธอไม่ที่ฉันต้องอยากอยู่กับเธอ all night day and night baby.
ตกลงมันมีฮอตวีคฮอตวีคมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮอตวีคมันมีอะไรอ่ะตกลงวันนี้มันเป็นวันที่มีฮอตวีคใช่ไหม ไม่ได้ติดตามเลย
ถ้าหากวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลไม่เป็นเรื่องหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเป็นมองมาที่นี้ที่รัก if you have to say เพราะว่าเธอได้ทุกอย่างโอ้ถ้าหากวันหนึ่งเธอ อยากจะไปเที่ยวทะเลบอกเลยว่าตัวฉันอยากจะได้มีเธอก่อนมองมาที่ไหนที่แต่มองมาที่ฉันก่อนอยากคุยกับเธอ
วันจันทร์ ใช่ครับผมวันจันทร์ตามนั้นอ่ะ มีเกลือโอ้มีเกลือ วันจันทร์เหรอวันนี้วันอะไรอ่ะ
ได้ไหม
วันนี้วันอะไร ผมไม่รู้วันนี้วันอะไร อุ้ยมาองมาอุ้ยแหละ โอ้
สวัสดีครับ
วันนี้วันอะไรผมยังไม่รู้เลยครับ
สวัสดีครับพี่ครับบ้านผมอยู่
สวัสดีครับ101พูดอยู่
ครับพี่ครับบ้านผมอยู่เกษมสันต์นะครับขอแจ้งเหตุด่วน
ได้ไหม
อ๋อตอนนี้มีโจรบุกเข้าบ้าน
รีบเข้าไปตรวจ
วันนี้มีเกลือเหรอ
อีกกี่นาที
ครับ1 ชั่วโมงคงถึงพอดี
อังคารไงเที่ยงคืนอ้าว
ตอนนั้นตาย
ก็แปลว่าฮอตวีคเพิ่งผ่านไปผมไม่
ใจเย็นๆนะจ๊ะชาย
คือตอนนั้นจริงๆอะกูตาย
ได้เล่นฮอตวีคผมลืม
ก็ได้ เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจ
เฮ้ยปืนเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ ผมฝากซื้อน้ำเอาปัก
เนี่ยประชดประชันคนจะรีบให้ก็ประชด
เอ้า
ผมลืมฮอตวีค
กันจังคนบุกเข้าบ้านไม่ระมัดระวังชอบมาลำบากพวกพี่ๆประจำคนมันเข้าใจผิด
มีครับคอร์สอาวุธไหมเนี่ยวันเนี้ย
พอมันเข้ามาเราแค่ความไม่สงบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตะปบมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะ
คือผมต้องทน เฮ้ย พี่ มันมาชั้นบน
อย่าเป็นกังวลระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์
คือผมว่าผมตอนนี้ผมจะเป็นลม
ระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์นะ พี่ขอชื่อจริง
ฮะ
พี่จะทำเรื่องในระบบ มันต้องอ้างอิง
ผมเข้าใจในระบบผมเคยทำสำนักพิมพ์แต่ถ้าพี่ใช้อย่างนี้ผมว่าผมโดนยิง
ฮอตวีคตอนเย็น
น้องพี่ก็แค่ทำตามขั้นตอน
ไม่ทันนะ
โอ้ยมาถึงจุดนี้ผมก็ยอม
ลืมไม่ใช่ไม่ทันหรอกลืม
พี่จะเอาอะไรทั้งหมดเลขบัญชีไปรษณีย์เลขภาษีอากร ป้องกันการโกงเป็นคนผลิตส่วนไม่ชื่อสามส่วนชื่อเล่นปอนปอน 150016238900ได้เหลือ2ประกอบ
เอ๊ะน้องนามสกุลติดลมบน
แล้ว
นามสกุลสมอิทธิพล
อ๋อพ่อของผมไปต่างจังหวัดจริงๆเขาเป็นทหารเขามียศนายพล
โอ้น้องนามสกุลติดลมบน น้องนามสกุลติดลมบน
มึงไปหยิบปืนใส่ชุดเกราะให้เวลา30วิไปสตาร์ทรถยนต์ครับ เชื่ออะไรว่างง เฮ้ย ไปมากันทั้งกรม คนสวัสดีครับผมผู้หมวดวีรายงานตัวพร้อมทำความดีต่อสังคมพี่คือคนในโทรศัพท์ครับ เอ๊ะอะไรเหรอพี่คุยกันเรื่องอะไรเหมือนว่าพี่น่าจะหลับอ๋อผมแค่ทำงานตามลำดับพอรู้ว่ามีโจรเลยมาจับนะถ้าไม่ยอมรับช่วยบอกพ่อของคุณหน่อยว่าเจ้าวีได้จัดการแล้วเสร็จสรรพบริการญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัว ผู้กล้าราชตำรวจผู้สร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเนี่ยทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติถ้าเป็นเลือดคนรอบตัวบริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวเราตำรวจผู้กล้าราชตำรวจผู้สร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเนี่ยทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติถ้าเป็นเลือดคนรอบตัว
เอ๊ะทำไมเอ็มมันแพงอะ
ฟัง playlist ตามอารมณ์ของคุณในแอป
Meta snipe เหรอครับเซิร์ฟนี้มัน
ฮัลโหล
snipe ไม่เล่นง่ายครับ
ติดต่อโอเปอเรเตอร์กด9
ต้องบอกว่า snipe ไม่เล่นง่ายส่วนว่าเป็น meta snipe หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับ
อ๋อพี่มั่นใจหรือเปล่าว่าถูกคน
ผมหัดเล่น Hiclass ไงแล้วมันดูเล่นง่ายดีอ่ะ
พี่เอาจริงๆเลยนะผมส่งของอยู่ตลอดแต่ใครส่งของผมก็ใช้ชื่อปลอมในพาสปอร์ตผมจะรู้ได้ไงว่าพัสดุของผมถ้าพี่ไม่บอก
ผมก็เลยเล่น
ถุงสีขาวห่อสีน้ำตาล
ไม่มี ไม่มี
ดำ
กล่องมีดำมันหรือดำด้าน
ด้าน
เปิดบนหรือเปิดข้าง
ข้าง
อ๋อใส่แคบหรือใส่กว้าง
กว้าง
กล่องที่ดูสะอาดหรือว่าไอ้กล่องที่มีคราบ กล่องเบาๆหรือกล่องหนัก ขอบเม็ดหรือหนักสัตว์ ขอบมนหรือขอบตัด
ไอ้สองกูไม่ไหวแล้วว่ามึง ฮัลโหลตอนนี้ผมมีของที่อยู่ในกล่อง
พี่แกะกล่องผมอ่ะ
เซิร์ฟนี้ meta GM ครับเฮ้ย
จริงแล้ว
meta GM เฉย
โอน
meta GM ก็มา
โอ้ยของที่ผิดกฎหมายตัวผมก็ส่งกันอยู่ทุกวันว่าแล้วต้องจับได้เพราะไม่มีคนมาคุ้มมากันต้องเป็นอีกแน่เลยที่กำลังส่งเป็นเว็บพนันว่าแต่ของมันคืออะไรนะพี่มันมีหลายอัน
ก็ของที่ผิดกฎหมายไง
เป็นต้นหรือเป็นเม็ดเม็ด เม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก
เล็ก
คุณหรือใสเหมือนเพชร
ใสเหมือนเพชร
พูดจริงหรือพูดเท็จ
เท็จเอ้ยจริงแน่
ใช่ call center วะเนี่ย
ไม่ใช่
call center เอ้ย call center เอ้ย call center
เฮ้ยมึงมาหน่อยกูไม่ไหวอะไรไม่รู้มึงฟังกูนะถ้ามึงไม่โอนโดนกูแน่ถ้ามึงไม่โอนมึงจะได้เจอกับเรื่องที่มันแย่ๆหน้ากับปากของมึงเอาไว้คุณพ่อคุณแม่กูรู้ว่ามึงโอนก็มันจะสายเกินแก่
เฮ้ยพี่พูดดีๆทำไมต้องโหดผมไม่เข้าใจผมถามดีๆทำไมพี่ต้องโกรธผมเป็นธนาคารนะเว้ยอย่าทำให้กูเป็นโจรตังค์เนี่ยเอาเปล่าเออธนาคารอะไร
ธนาคารเขียว
ฮิฮิเขียวอ่อนหรือเขียวเข้ม ให้โอนจริงหรือโอนเล่น พร้อมเพย์หรือพร้อมเองพร้อมเอง2 2 2 2 3 6 2สุดเท่ ออมทรัพย์หรือรายวันรายวัน
นี่ผมถามหน่อยดิ
โอเค
ตกลงเขามีสุลต่านลงจริงๆเหรอ
ในบัญชีครัว
ทำไมผมดูแบบ มันดูแห้งเหี่ยวจังวะ
หมด
คือเซิร์ฟนั้นน่ะมันมีสุลต่านลงจริงๆเหรอ ผมว่ามันดูแห้งเหี่ยวจังวะ คือแบบดูไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้มันพูดแล้วดูไม่มีอะไรเลยในฐานะ อันนี้เราไม่พูดในฐานะสตรีมเมอร์นะดูอันนี้เราพูดในฐานะของผู้เล่นนะผมมองว่าเซิร์ฟเวอร์มันโล่งๆอะ เซิร์ฟเวอร์มันโล่งๆดู CBT ก็ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจแล้วก็ CBT ดูไม่มีอะไรแบบ มันดูไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจเท่าไหร่เลยอะ
ข้าก็ได้เจอเจ้า เจ้านั่นแหละข้าพ่อ
ไปดูได้ไหมครับพี่เล่นวันแรกผมเก็บแต้มอยู่นะสิครับ ผมเก็บแต้ม9,999 ล้านอยู่นะ ก็ให้มันครบก่อน วันเดียวก็เวลตันแล้วครับ เอาเล่น sniper แป๊บเดียวก็เวลตันแล้วหรือว่าคุณไม่ได้เล่น sniper ผมเก็บแต้มอยู่อะเก็บแต้มแต้มฉายาอยู่ครับ ดูดไม่ได้นะดูดไม่ได้ขออภัยด้วย
แต่ละเม็ด ที่ใช้คนของเจ้ามี ดีไหมสิ่งที่พวกเจ้าจับเอาไว้เป็นแค่หุ่นที่ใบไม้
อ่อนหัดข้าดูเจ้ามีเลสไนตบตีทุกวันหลับทุกเพศทุกวัยถ้าคิดไม่ทันชีวิตได้บรรลัยจับตัวประกันง่ายเกินไปเพราะแผนของข้ามันจะนำขึ้นไปจุดกองฟางกับใบไม้ด้วยไฟตอนนี้บ้านของเจ้าเป็นจนไม่คอยันวันใด
โค้ดมูรีบเซิร์ฟ มูลี่เซิร์ฟว่ะผมไม่ได้มูลี่เซิร์ฟ
อ่อนหัด เก่งแต่อ่อน
มันก็มันมีอะไรจะให้มีอะไรอ่ะ
สับสายศึกข้านะก่อนใครแผนที่จะสลับพวกคนของเจ้า
คือมันผมไม่ได้มูลี่เซิร์ฟแต่ ผมไม่ได้หมายถึงเซิร์ฟนี้
บ้านที่มันเป็นเขาเมื่อกี้คือบ้านของเจ้า
คือมัน
บอก
คนเล่นในเซิร์ฟก็น้อย
พูดมากตี ที่แท้ของข้าคือทำให้เจ้า
CBT ก็แค่2วันข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยมัน
มองไม่เห็นหาโทษทีพอดีข้าตีไม่ ยอมหรือยังถ้าเจ้าไม่ยอมข้าตีอีกทีแน่โอ้ย
มองไม่เห็นภาพอ่ะ
เจ้าคนหนึ่งอ่อน ติดหลอกแท้จริงแล้วตาข้าบอด
เอ้ยโทษทีข้าลืมบอกข้ารู้อยู่แล้วเจ้าตาบอด
ไอออกน้อยแท้ ครับไปเวลดันมังกรครับดันมังกร
ที่เจ้าว่าเจ้า ยอมข้า
ได้เงินด้วยได้เวลด้วยได้มัฟมังกรด้วย
ข้าน่ะรู้ว่าเจ้าน่ะรู้ว่าข้าน่ะรู้ว่าเจ้าไม่รู้ว่าสามีแม่ของพ่อของข้าแท้จริงที่แท้คือทำป้าของเจ้าที่ข้าได้ฆ่าที่เจ้าจะฆ่าแต่เจ้าไม่รู้แต่เจ้าก็รู้เจ้าไม่รู้แต่ข้าน่ะรู้แต่เจ้าไม่รู้
พูดอะไรไม่รู้
ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด เห็นเจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮ่าฮ่าทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่า
อ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
เจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนสัตว์
ทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์วันนี้แหละที่เจ้าจะตายข้าจะล้างแค้นแทนพ่อแม่ให้ได้
ก็เจ้านั่นแหละตัวอันตรายเจ้ามาฆ่าพ่อข้าก่อนทำไม
ไรอยากตายพูดออกมาได้เพราะข้าทำพ่อตายก็พ่อของเจ้าทำพ่อข้าไง
แล้วข้าต้องทำไงเพื่อให้มันคลี่คลาย
โว้ยเหนื่อยสู้จนเหนื่อยสู้ด้วยดาบโคตรจะเบื่อ
วางแผนก็จะเถื่อน
โค้ชเคยทำ
ก็จะเบื่อ
เห็นท่าเซิร์ฟไหนแค่พอเปิดเขาไม่เปิดละ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ย
โค้ชเคยเห็นทำท่าเปิดเซิร์ฟแค่พอเปิดจริงไม่เปิด
10ปีที่ผ่านมาไล่ฆ่ากันตลอดแม่งโคตรจะเหนื่อย
งั้นเรามาเป็นเพื่อนรักกันไหมล่ะจาน
ไหมล่ะ ไม่เคยครับ
ฆ่าไม่ได้แล้วทำไมเราต้องพยายาม
ผมเลยว่ามันแปลก
เรื่องที่เป็นอดีตปล่อยให้เป็นเรื่องเมื่อวาน
ใช่
งั้นพวกเรามา shake hand เพื่อยุติสงคราม โอเคหลังจากนี้เราจะเป็นเพื่อนกัน
ใช่ยุติสงคราม
ใช่โอเคไปกันเถอะเพื่อนรัก
เพื่อนรักฮ่า เพื่อนก็เฮียแล้วสวบฮ่าเจ้ามันอ่อนหัดที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
ฮะ เจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮ่าฮ่าทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่า
อ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
ที่เจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์
สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับโค้ชเวอร์ดีดีมันจะมาต้นเมาเก่า อยู่กับคุณเดซี่ และคุณซักมอมมี่ โอ้ย
ผมเคยเจอมาอยู่เซิร์ฟหนึ่ง โปรดีมากคนเล่นกันเยอะจัดช่วง CBT แต่พ่อค้าหัวเครดิตเขาซื้อ เปิดจริงเซิร์ฟหนีคนซื้อโปรก็งอไม่แต่ผม พ่อค้าหัวเครดิตกันลงกันห้าหกเจ้าใช่ไหม แล้วแต่ละเจ้านี่คือ วางเครดิตหัวละ30,000เลยนะ แต่ละเจ้านี่วาง หัวเครดิตคนละ30,000เลยนะ ใช่เปล่า ก็ผมเห็นหัวเครดิตที่ยืนอยู่ในพรเทล่าก็เห็นหัว30,000อ่ะ ฟาร์มคำมาเท่าไหร่ครับคนที่มีประมาณ 200K 200กว่าๆครับ200กว่าๆเอง ขอบคุณสำหรับแชร์ครับผม หมดแรงแล้วผม หมดแรงพูดละ ข่าวดังอีกเซิร์ฟเหรอโค้ด อะข่าวดังอีกเซิร์ฟเหรอโค้ด
แอป YouTube Music มี Remix ดีๆรอให้คุณค้นพบมากมาย
ข่าวดังเซิร์ฟไหนครับ
Remix แล้ว Remix อีก
ข่าวดังเซิร์ฟไหน
Remix ได้อีก ว้าว ฉันชอบเวอร์ชัน House ลองใช้ฟรี1 เดือน
I'm a bad motherfucking ไปเที่ยวกันไหม จะไปด้วยกั
เสียงพูดเบา ดังขึ้นยังผม ร้านเสียงลงใหม่ที่นู่นน่าจะลงนะ เสียงพูดเบาไม่น่าจะเป็นที่ไมค์ครับน่าจะเป็นเสียงผมหมดไม่ค่อยมีแรงพูดละ
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กเอ้ยพี่ชอบไม่ได้กินตับเอ้ยกินแต่แม้แต่เด็กเอ้ยแค่เราทะเลของน้องกันเข้าใจ yeah ของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สบายของใจ
ไม่รู้จะไปลงเซิร์ฟไหนซิ่งไปก่อนแล้วกันช่วงนี้
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ กินตับ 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 กินตับ
ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจ ไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตั้งกระแสรับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกนั้นยังต้องกินตับ อาหารที่มีประโยชน์แต่ไม่มีโทษประโยชน์นะพัก กินได้ทุกวี่ทุกวันก็ให้บอกกันแต่ว่าจะไป คนอื่นเขากินไม่ให้น้องต้องไปกินได้คนเดียวโอ้ยอร่อยจริงเว้ยอยากกินตับ
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ กินตับ กินตับ
สัตว์เลี้ยงจานบวกอะไรครับ บวก AGI 2 APD 2ครับ 2หน่วยไม่ใช่2หน่วยนะ 2%น่ารักไหม แลกเข้ากับหนูดีดีนะ
กินตับ กินตับ
บับเบิ้ลกัมหมดจะไปซื้อบับเบิ้ลกัม
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็อยากจะขอโทษทุกคนที่ติดตามช่องเรามา ที่ใน 2-3 เดือนมานี้ลงคลิปค่อนข้างน้อย
สวัสดีรอบที่ 5 สวัสดีรอบที่ 5ครับผม
แต่ว่าไม่มีอะไรมากอยากจะบอกแค่ว่า
Girl เธอช่างดูดี เธอทำให้รู้สึกเหมือนตอน14ฉันไม่ได้รักใครง่ายๆ yeah you know me แต่เธอไม่เหมือนใคร ภาพสิ่งน่ะมันสวย ท้องฟ้าน่ะมันสวยเวลาที่มีเธอเรื่องแย่กลายเป็นเรื่องตอนที่มีกัน แยกจากเธอคงไม่มีวันแค่แล้ว วันเวลาก็เริ่มทำงานรักเราเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อวาน ตั้งแต่วันที่เธอ ไป แต่ชาตินี้ไม่ได้มีแค่เรา แต่เธอน่ะไม่พอเธอไม่ได้ทิ้งแต่เธอน่ะไม่รอไม่ต้องสงสาร
ดีครับรอบนี้ทำให้ไม่เปลี่ยนเสื้อครับขี้เกียจแล้วครับ
ฉันไปกับเขาลืม
ขี้เกียจเปลี่ยนละ เฮ้ยนี่ก็เข้ากับโลโก้อยู่โลโก้มันก็เป็นสีเหลืองไง
สงสารและทำให้มันจบ
ไม่ได้อยู่แมกมาแล้วเหรอครับ อ้าวเน็ตเป็นไรวะ อ้าวเป็นไรวะเนี่ย
ขอเสียงให้คุณมูลหน่อยครับ
ไม่ได้อยู่แมกมาแล้วครับ เซิร์ฟเป็นไรวะ ทีมงานเซิร์ฟเป็นไรครับ
ขอเสียงให้กับ สลัน
ไม่
ที่ผ่านมาแค่โกหก หยุดสงสารฉันและทำให้มันจบ
เยี่ยม very good
เธอก็รู้ว่าแม่งไม่ใช่เรื่องจริง การที่โดนเธอเสแสร้งมันแย่กว่าถูกเธอทิ้ง เธอโกหกจนชินแค่เพียงเธอนั้นพูดเรื่องจริงซะดีกว่า
อาชีพไหนฟาร์มไวสุดครับเซิร์ฟนี้ ขอบคุณที่เริ่มเดินทางเชี่ยม very good บ๊ายบายครับสวัสดี อาชีพไหนฟาร์มไวสุดครับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมว่า ผมให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ hard high class เป็นเซิร์ฟเวอร์แรกแต่ที่ดูๆนะ ผมว่าเนี่ยแหละ sniper เนี่ยแหละ sniper เนี่ยแหละก็ค่อนข้างไวอยู่ นะ
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา และมาพร้อมกับแอป YouTube Music ทดลองใช้ฟรี 1 เดือน
สวัสดีทุกคนนะวันนี้จะมา cover เพลงวงมีน เวอร์ชัน MJ ในเวอร์ชัน MG
สงสัยจะตาม Project X ไปหรือเปล่าสงสัยได้ปิดไฟนอนเซิร์ฟน่าจะโดนยิงยับยับจะมายิงอะไร เซิร์ฟเวอร์เล็กๆอย่างเงี้ยจะมายิงทำไมผมถามหน่อย เซิร์ฟเวอร์เล็กๆอย่างเงี้ยจะมายิงทำไมอะ เข้าได้แล้วครับ เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว อ้าว เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว เดี๋ยวผมเข้าเสกแป๊บ ไปลอง test ดูว่า auto loot เข้าให้เติม VP ถึงจะใช้ได้ใช่ครับผม แล้ว auto loot เนี่ยมันระยะ5คูณ5ช่องนะถ้าเกิน5ช่องนี่มันไม่เก็บนะครับ ใครทักเฟซมาวะ สักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางใช่